สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่องตาอูนะครับ ก็มากับพี่ๆ ลุงๆ ครับ น้าๆ ดูรอบๆ ครับ นี่แหละ ช่องตาอู บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ช่องตาอูบ้านเรานะครับผม บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ มีของวางขายเต็มไปหมด ทั้งเสื้อผ้า อาหารป่า ของสด กระบอกกระเทียม พริก หวด นี่ก็พี่ชายเดินอยู่ข้างหน้านี่ครับผม แล้วก็เดินเดินเดินไป แดดแรงด้วยนะ แดดก็แฮงแฮงพี่น้อง คนก็บ่ค่อยหลายปานใดครับ เฮาก็ย่างมา ก็มากันอยู่สี่คน ผู้เฒ่าเขาก็มาหาซื้อของใช้เครื่องครัวนะครับผม ก็หลาย นี่ก็แวะเบิ่งเห็ดปวกครับ เขาเพิ่งเก็บมาขายถุงละ 80 หรืออาจจะหลายกว่าหั้นก็ได้ เฮาก็เบิ่งเห็ดปวกคราวหนึ่ง แต่ว่าช่วงนี้เห็ดปวกออกหายากครับ ภาษาไทยก็เห็ดโคนนะครับ แล้วก็เลือกเบิ่งติละครับ <coughs> ทีมงานก็เลือกเบิ่ง มาสี่คนครับ นี่ก็จะเป็นรถซาเล้งที่เขารับนะครับ สามคน 20 บาทนะ ค่านั่ง ลุงเขาก็มาเบิ่งขนมปัง เบิ่งกับแม่ค้า นี่ก็ลุงอู๊ดครับ ลุงอู๊ด กินไอศกรีมด้วย คนก็หลาย มื้อนี้คนก็บ่หลาย เพราะว่าเฮาไปวันพุธครับผม หาดู หาเบิ่งของ เสื้อผ้า น้ำ โอ้ น้ำเครื่องดื่มเยอะแยะ เสื้อผ้ากางเกง เบิ่งซาเล้งที่เขานั่งมาแต่เทิง <coughs> เขามาแต่เทิงครับผม นี่ คนเขาก็มาคือกันครับ มาช่องตาอู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ คนทำมั่วซั่ว channel นะ ก็ตัดภาพมาตรงนี้ เป็นโซนเสื้อผ้า มีอู่ มีอิหยัง เปลนอน แดดก็ค่อนข้างแฮง เพราะว่าเฮามาตอน 4 โมงกว่า จะ 5 โมงเช้านะครับ 11 นาฬิกา เฮาก็ย่างลัดนี่ครับ โอ้ หวด ของเขา ของมีหลายอย่าง ถ้วย ครก แหก็มี ดางเดิง โอ้โห มองก็มีครับ เฮาก็สิย่างลัดไปนี่ คนทางหน้าก็อ้ายนะครับ ทางหน้าก็ผู้อาวุโสครับ ทางหน้าย่าง ลุงอู๊ดก็อาจจะอยู่ข้างหลังครับ หม่องนี้ก็จะเป็นอีกหม่องซอยหนึ่งครับผม
ว้าว
ตอนนี้ก็สิเงียบๆ แหน่ ลุงอู๊ดเฮาก็ขาบ่ค่อยดี ก็ย่างช้า เฮาต้องแวะท่านำครับ ต้องท่านำนะ มาแล้ว ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ เอ้า ทางย่างก็สิบ่ค่อยดีปานใดนะครับ ก็สิเป็นประมาณนี้แหละ เป็นทางลูกรัง เป็นหยังไป ฝนตกมาน้ำก็เซาะๆ เฮาก็นี่ร้านทางข้างเขาก็สิวางนี่ซ้ายขวานะครับ วางน้ำ มีน้ำ มีเครื่องดื่ม มีขนม มียาสูบด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พ่อค้าก็นั่งอยู่หั่น ทางย่างเฮาก็บ่ค่อยสะดวกปานใด มีหิน มีผัก มีหั้นมีนี่แหน่ ซ้ายขวาก็สิเป็นพวกนั่งเล่นครับ ร้านนั่งขายของนี่นะครับ จั่งซี้เลย ขายผ้าเสื้อแหน่ บางคนนะ บางคนก็ขายเครื่องดื่ม เสื้อผ้านำ